สวัสดีครับพบกับทิวพยอดครับวันนี้นะครับมา ชมพระนะครับที่ ผู้หมวดนะครับ ผู้หมวดท่านกรุณานะครับ ให้มาชมนะครับ มาชมมาเช่าหานะครับ แลกเปลี่ยนแบ่งปันกันนะครับนี่ครับ มีพระหลากหลายนะครับ เต็มไปหมดครับ พระเครื่องหลากหลายนะครับ นี่ครับพระเครื่องหลากหลายนะครับ ที่คุยกันไว้ก็จะมีนี่นะครับ เป็นหลวงปู่จันทร์นะครับ วัดศรีเทพนะครับ เป็นล็อกเก็ตนะครับ นี่หลวงปู่อีวัดสัตหีบนะครับหลวงปู่อีวัดสัตหีบ นี่นะครับ
จรัญ
แล้วก็นี่เป็นหลวงปู่คำพันธ์โคสปัญโยนะครับเหรียญมหาปรารถนารุ่น3นะครับ แล้วก็มี พระติ้วพระเทียมนะครับ ปี 2500 นะครับ ปี 2500 จังหวัดนครพนมนะครับพระติ้วพระเทียม นี่นะครับเป็น นี่ครับหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ของหลวงปู่ทิมนะครับ วัดพระขาวนะครับ จังหวัดพระนคร จังหวัดอยุธยานะครับปลูกเสกนะครับ เมื่อวันเสาร์ที่ 5 ปี 2519 นะครับสำหรับ องค์นี้นะครับเป็น รุ่นแจกกรรมการนะครับ นี่ครับหลวงพ่อจรัญนะครับหลวงพ่อจรัญ เป็นเนื้อ ตะกั่วนะครับ เนื้อตะกั่วหรือนวะนะครับ นี่เป็นพระอาจารย์บุญอุ้มนะครับ พระอาจารย์บุญอุ้ม อันนี้เป็นพระไม้แกะนะครับ ศิลปะไม่ทราบที่นะครับไม่ทราบที่ อันนี้เป็น สมเด็จนะครับ สมเด็จก้างปลานะครับ ของหลวงปู่คำพันธ์โคสปัญโยนะครับ อันนี้เป็นหลวงปู่สวงนะครับ เป็นพระของหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินครับ รุ่นสร้าง มณฑปนะครับ อันนี้เป็นรุ่นสุดท้ายของหลวงตามหาบัวนะครับ ที่ระลึกในงานถวายพระเพลิงนะครับ ของหลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโนนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญหลวงปู่จันทร์นะครับ หลวงปู่จันทร์วัดศรีเทพนะครับ นครพนมนะครับ หลวงปู่จันทร์ครับ อันนี้ก็เป็น พญานาคเกี้ยวครับพญานาคเกี้ยว อันนี้เป็นหลวงปู่ขาวนะครับ หลวงปู่ขาวอนาลโยนะครับ นี่ครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ